จัดให้ลูกค้าดีแม็กนะคะ วันนี้จัดให้หล่อๆสายซิ่ง หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวเริ่มต้นปี สิบแปด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน งวดตลอดสัญญาพี่จ๋าคันนี้เอาไปเลย ห้าพันห้าร้อย บาท ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด จัดให้หล่อๆเลยมาดูรถกันค่ะ คันนี้ลูกค้าสีบอลลูกค้าขาตัวเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ได้อะไรมากแต่ว่าหล่อแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้า เป็นเขี้ยวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ห้องเครื่องนี่ น็อตเดิมๆค่ะหน้าเดิมๆแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้แผ่นเพจอยู่สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วนะคะคันนี้นะ เปลี่ยนท่อทั้งเส้นนะคะสายซิ่งไม่ต้องสืบนะคะ เดี๋ยวเบิ้ลท่อให้ดูนะคะ นี่ลูกค้าขา อันนี้นะคะ เป็นแม็กเวลน็อตดุมสีแดงนะคะขอบเบรกสีน้ำเงินจัดทรงมาเรียบร้อยขอบสิบแปด ข้างในไมล์สี่หมื่นเท่านั้นลูกค้าสี่หมื่นหกพัน ระบบไฟฟ้า วัดบูทหนึ่งตัวนะคะ ฟังก์ชันเป็นวิทยุแล้ว ก็เสียบ ยู เอส บี ได้ลูกค้า เกียร์ธรรมดาหกสปีดด้านในนะ สภาพยังใหม่อยู่นะคะบล็อกแม่แรงอยู่ครบ นี่นะจ๊ะ มาฟอกเดิมๆปะ ดูท่อกันเถอะนะคะ ก็สายซิ่งนะคะ อะไรนะ ไม่เคยขาดจัดให้ตลอด อยากได้แบบไหนก็จัดให้นะคะ โดนใจแน่นอน เชื่อยังว่าซิ่งโดนใจแน่นอนนะคะ คันนี้มีแม็กไลเนอร์ให้คู่มืออยู่ครบสำหรับใครที่สนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างต่างจังหวัดบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านเลยจ้า
มีนะตรงไปทางนู้น